สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่น้องครับ มื้อนี้พาลงมาเบิ่งชุมชนบ้านสังแป้น อากาศหนาวครับมื้อนี้ พี่น้องเฮาก็ฟิงไฟ ครับครับครับ <laughs> ไอ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งซื่อล่ะมันหน้าหนาวมื้อนี้ หนาวครับพี่น้องได้ฟิงไฟ ชุมชนหนึ่งบ้านสังแป้นตำบลแวง
องศาพยากรณ์
อำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร
มือหนึ่งก็จังสิบสอง
อากาศหนาวครับ สี่ห้ามื้อแล้วครับมันหนาวหนาว เพิ่นได้
แต่ว่ามื้อเช้าบ่ได้เบิ่งพยากรณ์
ฟิงไฟนั่งคุยกันครับ ตามวิถีชีวิตของสกลนครภาคอีสานครับผม นี่คือภาคอีสานครับ
โอ้ยผิงไฟหรอกจะมาสอหลาย
<laughs> อ่าก็คุยกันไปครับ
ไฟหนิงไฟหนาว
นี่คือ
ว่าสิหาข้าวจีเมื่อกี้อยู่
บ้านสังแป้นครับ หมอกบางตอนเช้าครับมื้อนี้หมู่บ้านนี่หมอกหนา
แปดสิบบาทตอนนั้น
มื้อนี้อากาศเย็นครับบ่ถึงหนาวอย่าง รุนแรง หมู่บ้านนี่หนาวครับรุนแรงหมู่บ้าน
มันเห็นว่าให้เอาออกมาหลาย มันเหนียวออกมาคนละเจ็ดตอน ต้องเข้าไปหลายคน
อ้าวเจ้าคุณ ออกกำลังกายครับรถวนอ้าวหลานหน่อย ห่านห่านเอ้าไปไป อืมไปเออนั่น เก่งมากเลยคุณนะ
ลองหาบ่ว่าใส่นวงบ่มื้อนี่
<laughs>
เขมิ้น คือก็อย่าเล่า
นี่แหละครับ วิถีชีวิต ของภาคอีสาน หน้าหนาวตื่นขึ้นมาก็ดังไฟฟิงพี่น้อง ผิงไฟคุยกัน
เขาไปเที่ยวเขาก็วิหารเขาไปหาเที่ยว หาเที่ยวมันเห็นงานมันไปเขาเห็นบุญเนี่ย มันโทรมาเลยเออเงียบไป ติดใส่ ทหารยิ่งกันอยู่ แต่ว่าอยู่ของวังเขาพระวิหารนั่น ดีนะหนึ่งแต่ว่าทหารไทยได้เปรียบทหาร เอออัน